อ่าข้อสิบสี่นะครับ ข้อนี้บอกว่าข้อใดเป็นการทดสอบที่สามารถระบุได้ว่าไข่ขาวเป็นสารโมเลกุลประเภทใดนะครับ อ่า ไข่ขาวก็คือเป็นโปรตีนใช่ไหมครับ อ่า ไข่ขาวตรงนี้เราควรจะทราบว่าเป็นสารประเภทโปรตีนนะครับ เราก็มาดูนะครับตัวไหนที่ใช้ทดสอบโปรตีน ตัวแรกทดสอบด้วยสารละลายเบเนดิกให้สีส้ม อันนี้ไม่ใช่นะครับ เบเนดิกตรงนี้ใช้ทดสอบน้ำตาลนะครับนักเรียน อ่า น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวด้วยนะ อ่า ถ้าถามต่อก็คือพวกกลูโคสกาแลคโตสนะครับ อ่า พวกนั้นนะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ ถ้าทดสอบด้วยสารละลายไบยูเลตให้สีม่วง โอเค ตัวนี้น่าจะถูกนะครับ เพราะว่าใช้ทดสอบโปรตีนนะครับ อ่า ทดสอบด้วยสารละลายฟีนอฟทาลีนสีชมพู อันนี้ใช้ทดสอบค่า พี เอช นะครับ ความเป็นกรดเป็นเบส ทดสอบด้วยเบสได้สารที่มีฟอง อันนี้ไม่เกี่ยวเลย อ่า ทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน นั่นแปลว่า P ค่า พี เอช ที่แสดงว่ามันเป็นเบสนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นไข่ขาวถ้าจะทดสอบต้องใช้สารละลาย อ่า ไบยูเลตนะครับ ตัวที่ใช้ทดสอบโปรตีนก็คือเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ผสมกับคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับ ก็เลยเรียกว่าไบยูเลตนั่นเองนะครับ ก็เลยตอบข้อที่สองนะครับ ตรงนี้ข้อนี้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ ข้อนี้ข้อสิบห้านะครับ บอกว่าธาตุกัมมันตรังสีโคบอลต์หกสิบนะครับ มีครึ่งชีวิต แปดสิบ ปีนะครับ อ่า ถูกค้นพบในกล่องภายใต้ห้องลับในปีพศสองห้าห้าเก้านะครับ โดยกล่องแสดงร้อยละของสารที่เหลืออยู่ในกล่องคือ สามจุดหนึ่งสองห้า นะครับ อยากทราบว่า อ่า ธาตุอยู่ในกล่องตั้งแต่ปีพศเท่าใดนะครับ ตอนนี้เรามาเปิดก็คือปีสองห้าห้าเก้านะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ อ่า เราสมมุติก่อนนะครับว่าเดิมทีนั้น เอ่อ มีตัวโคบอลต์หกสิบเนี่ยนะครับ อยู่ หนึ่งร้อย กรัมแล้วกันนะครับ อ่า ตัวโคบอลต์เนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ อ่า หนึ่งร้อย กรัมนะครับ พอผ่านไปฟึบ ผ่านไป แปดสิบ ปี อ่า ผ่านไป แปดสิบ ปีเนี้ยจะเหลืออยู่ ก็คือมันมีครึ่งชีวิตใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผ่านไป แปดสิบ ปี หมายความว่าจาก หนึ่งร้อย เนี่ยจะลดลงเหลืออยู่ ห้าสิบ กรัมนะครับ พอผ่านไปอีก แปดสิบ ปีนะครับ ตัว ห้าสิบ กรัมนี้ก็จะลดลงเหลืออยู่ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ อ่า ผ่านไปอีก แปดสิบ ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะลดลงเหลืออยู่ สิบสองจุดห้า กรัม ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง นะ เรียนตามทันนะ เสร็จปุ๊บผ่านไปอีก แปดสิบ ปีนะครับ ตรงนี้ก็จะ อ่าเหลืออยู่ อ่าจากตรงนี้ก็คือ หกจุด สองห้า กรัมนั่นเองนะครับพอผ่านไปอีก แปดสิบ ปี นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ อ่า สามจุด หนึ่งสองห้า นั่นเอง นะครับ ก็คืออันเนี้ยหมายถึงครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามี แปดสิบ อ่า เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบ อ่า สามร้อยยี่สิบ บวกอีก แปดสิบ ก็คือใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อย ปีนะครับ หรือว่านักเรียนอาจจะเอา แปดสิบ ไปคูณ ห้า ก็ได้นะ เพราะมันมี ห้า ช่วงตรงนี้นะครับ อันนี้ครูพาไล่บวกทีละช่วง แปดสิบ บวก แปดสิบ บวก แปดสิบ แบบนี้ก็ได้ สี่ร้อย ปีเหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าถูกค้นพบกล่องภายให้ในห้องลับเนี่ย พศสอง อ่า พันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เราทีนี้เขาถามว่าอยากทราบว่าธาตุอยู่ในกล่องตั้งแต่ปีพศใด เราก็เอา สี่ร้อย ปีตรงนี้ไปลบออกจาก สองห้าห้าเก้า นะครับ เราก็จะได้ อ่า ช่วงเวลาที่พบนะครับ ที่ช่วง เวลาที่ พบก็คือตัว สองห้าห้าเก้า ลบด้วย สี่ร้อย นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเท่ากับ อืม เก้า ห้า อ่า หนึ่ง อ่า สองพันห้า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ ตัวพศนะครับ อ่า ก็คือข้อไหนเอ่ย ข้อหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ไปเหมือนที่ครูพาทำ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรอะไรนะครับ เทียบ อ่า บัญญัติไตรยางศ์ไปแบบนี้เอาก็ได้นะครับ จะได้ อ่า ดูง่ายๆเนาะ จะได้ไม่ดูยากเกินไปนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่า ข้อสิบหกนะครับ ข้อนี้ อ่า เป็นข้อที่ถามว่าข้อใด ธาตุ N มีเลขออกซิเดชันสูงสุดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูไปดูทีละตัวนะครับ ได้ฝึกหาตัว อ่า เลขออกซิเดชันด้วยนะครับ ว่าเวลาเราจะหาออกมาเนี่ย หายังไงนะครับ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า เอ็น โอ นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตัว อ่า N เนี่ยกับ O นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว N ก็จะเป็น หนึ่ง N นะครับ แล้วก็บวกกับ อ่า ออกซิเจน อ่า หนึ่งตัวใช่ไหมครับ ไนโตรเจน หนึ่งตัวบวกกับออกซิเจน หนึ่งตัว เสร็จปุ๊บนะครับ อ่า ตัวออกซิเจนเนี่ยก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย สองลบใช่ไหมครับ ตามที่เราเรียนมา ใช่ไหม ก็จะทำให้มี ผลรวมของประจุเนี่ยเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ส่วน N เนี่ยถามว่าต้องเป็นเท่าไหร่ ถ้า O เป็นสองลบนะครับ ก็คือ N จะต้องเป็น อ่า หนึ่งคูณด้วยบวกสองนั่นเองนะครับ ก็จะบวกสองกับลบสองก็จะมารวมกันเป็นศูนย์นั่นเอง นะครับ อ่า ก็จะทำให้มีผลรวมของประจุเป็นศูนย์ ดังนั้น อ่า เลขออกซิเดชันของ N ก็คือเท่าไหร่ครับ อ่า บวกสองนั่นเอง อ่า ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองนะครับ อ่า H ไฮโดรเจนบวกไนโตรเจนบวก อ่า ออกซิเจนนะครับ อ่า หนึ่งตัว หนึ่งตัว อันนี้สามตัวนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่ทีละตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวมีประจุเท่าไหร่นะครับ อ่า ไฮโดรเจนบวกหนึ่งใช่ไหม อ่า ตัวออกซิเจนเนี่ยนะครับ ก็คือสองลบใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็คือสามคูณด้วยลบสองนะครับ อ่า สามคูณลบสองก็คือลบหกใช่ไหม อันนี้ไปแล้วเท่าไหร่ บวกหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า ลบ ลบหกบวกหนึ่งก็คือเหลือบวกห้าใช่ไหมครับ ดังนั้น อ่า ตัวไนโตรเจนตรงนี้จะต้องเป็น อ่า บวกห้านั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น อ่า ธาตุ N ตรงนี้ก็คือ N บวกห้านั่นเองนะครับ คือเลขออกซิเดชันของเขานะครับ อ่า มาดูข้อที่สามนะครับ อ่า เอ็น เอช สาม นะครับ ตรงนี้ก็คือไนโตรเจนหนึ่งตัวบวกกับ อ่า ไฮโดรเจนสามตัวก็คือ สาม เอช ใช่ไหมครับ อ่า สาม เอช ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าไฮโดรเจนเนี่ยนะครับ ก็จะมี อ่า ค่าบวกหนึ่งใช่ไหมครับ สามคูณบวกหนึ่งก็คือบวกสามใช่ไหม แสดงว่าตัวเป็นบวกสามไปแล้ว แสดงว่าไนโตรเจนนี่ก็คือหนึ่งแล้วก็ลบสามนะครับ ค่าตัวประจุเนี่ยมันถึงจะรวมเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่าค่าไนโตรเจนตรงนี้ก็คือ อ่า N ลบสามนั่นเองนะครับ อ่า เอ็น เอช สี่ ซี แอล นะครับ อ่า เอ็น เอช สี่ ซี แอล ก็คือหนึ่งไนโตรเจนบวกกับสี่ไฮโดรเจนบวกกับ ซี แอล ใช่ไหมครับ อ่า หนึ่ง ซี แอล ทีนี้เราก็จะได้ตัวเราหาประจุออกมาก่อนนะ ซี แอล นี้ก็คือ อ่า ลบหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า ซี แอล ก็คือลบหนึ่งนะ หนึ่ง ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสี่ไฮโดรเจนก็คือ อ่า บวกหนึ่งใช่ไหม สี่บวกหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสี่บวกใช่ไหมครับ ตอนนี้ อ่า ก็จะเหลือสามบวกใช่ไหม ดังนั้นไนโตรเจนเนี่ยจะต้องมีประจุที่เป็นลบนะครับ อ่า ก็คือหนึ่งคูณกับลบสามนั่นเองนะครับ อ่า เพราะว่าตรงนี้มันเป็น อ่า หนึ่งมาบวกกับสี่เนี่ยก็คือเหลือบวกสี่ใช่ไหมฮะ อ่า บวกสามใช่ไหมครับ ลบหนึ่งบวกสี่ก็เหลือบวกสามนะครับ เราก็ต้องเอามาไนโตรเจนก็ต้องเป็นลบสามนะครับ ประจุมันถึงจะรวมกันเป็นศูนย์ ดังนั้นในข้อนี้ไนโตรเจนก็คือมีประจุเป็นลบสามนั่นเองนะครับ อ่า มาดูข้อสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เอ็น โอ ห้อยสองนะครับ ก็คือหนึ่งไนโตรเจนบวกกับอ่าสองออกซิเจนนะครับ ตรงนี้ อ่าก็จะได้ว่าออกซิเจนก็คือสองคูณด้วยลบสองใช่ไหมครับอ่า ลบสองส่วนไนโตรเจนก็คือ อ่าถ้าตรงนี้เป็นลบสอง สองคูณสองก็เป็นลบสี่ใช่ไหมครับดังนั้นไนโตรเจนเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวก็คืออ่าหนึ่งคูณด้วยลบสี่นั่นเอง อ่าบวกสี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นประจุลบไปแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือไนโตรเจนเป็นบวกสี่นะครับ ที่มีเลขออกซิเดชันนะครับ ในนี้ก็จะเห็นว่าตัวที่มีเลขออกซิเดชันมากสุดก็คือข้อที่สองนั่นเองนะครับ ที่ N จะมีค่าเลขออกซิเดชันมากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เลยตอบข้อที่สองนะครับ กรดไนตริกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ
อ่าโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าการ เฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่า ไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม สี่ ถึงม หก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป